นี่บวกลบคูณหารง่ายๆ
ไม่น่าเชื่อนะครับ โจทย์บวกลบคูณหารประถมง่ายๆแบบนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้างเหมือนกันนะ ดูจากคลิปที่แล้วเนี่ย engagement เยอะเลย คือมีการถกเถียงกันว่าตกลงมันตอบศูนย์ตอบห้าหรือตอบยี่สิบห้ากันแน่อ่าสรุปว่ายังไม่เจอผู้ชนะเนาะไปดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีคนตอบผิดเยอะเหมือนกันทีนี้ ลองมาดูซิว่าเด็กนักเรียนเนี่ยระดับป ห้า ป หก ที่เขาเรียนแล้วแน่ๆเรื่องพวกนี้เขาจะยังตอบได้ไหม
ยังไง
ต้องต้องใช้หาร
ก่อนค่ะ
ใช่ต้องใช้หารก่อนค่ะ จากซ้ายไปขวาก็คือเอายี่สิบไปหารสองก็จะได้สิบแล้วก็
อืม เหลือสิบ จ้ะ
ต่อไปต้องใช้คูณก่อน จากซ้ายไปขวาก็เอาสิบคูณศูนย์อะไรคูณศูนย์ก็จะได้ศูนย์
ได้ศูนย์
แล้วก็ต่อไปก็คือไปปกติเลยค่ะ ก็ยี่สิบไปบวกศูนย์
เอ้ยบวกบวกห้าบวกห้าบวกศูนย์บวกห้าบวกศูนย์บวกห้า
อ่าบวกศูนย์ก็ได้เอามาโอเคโอเค
แล้วก็บวกห้าได้ยี่สิบห้า
เย้ถูกไหม ถูกไหมฮะ
อืมถูกค่ะ
เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหมเห็นที่เขาบอกเห็นด้วย
เห็นด้วยอย่างยิ่ง
ถูกต้องครับยี่สิบห้าโต๊ะตีมือหน่อย
ใช่แล้วครับข้อนี้เฉลยจริงๆก็คือยี่สิบห้านั่นแหละงั้นใครมาตรงนี้ก็ยินดีด้วยละกันเอาแบบเต็มๆก็คือมันมันมีสี่เครื่องหมายเนาะมีมีคูณหารแล้วก็มีบวกลบอ่าทำไมพี่ต้องเขียนแยกบรรทัดกันแบบนี้มันเหมือนมีเส้นบางๆขั้นอยู่ตรงนี้ครับ เป็นเป็นเส้นแบบจะว่าแบ่งชนชั้นประมาณนั้นก็ได้เรามองว่าเลยคือคูณหารเป็นชนชั้นเดียวกันแปลว่าแปลว่าจริงๆแล้วเราเจออันไหนก่อนเราทำอันนั้น อันนี้ด้วยครับบวกลบเราเจออันไหนก่อนเราก็ทำอันนั้นความหมายคือก็เรียงจากซ้ายไปขวานั่นแหละเนื่องจากข้อนี้มันไม่มีวงเล็บมาให้ด้วยนะครับโดยหลักการเราก็ต้องทำเรียงจากซ้ายไปขวาแต่เนื่องจากว่ามันมีการแบ่งชั้นแบบนี้ครับแปลว่าให้เราไปมองหา คูณหารก่อนเสมอ เจอไหมครับคูณหารอยู่ตรงนี้อ่ามันคือแก๊งนี้ทั้งก้อนเลยดังนั้นวิธีแก้คือเราก็จะมายุ่งกับก้อนนี้ก่อนเอาสองกับอ่ากับยี่สิบตรงนี้ที่มันหารกันแล้วก็หารกับปกติเลยตอบสิบ เห็นไหมพี่ทำจากซ้ายไปขวานะถึงแม้ว่าตรงนี้จะเขียนเป็นคูณก่อนหารก่อนไม่ไม่เกี่ยวมันถือว่าอยู่ชั้นเดียวกัน แล้วค่อยเอาสิบไปคูณกับศูนย์อย่างนี้ก็สรุปคือแก๊งนี้ทั้งแก๊งมันก็เลยตอบศูนย์ เออไม่มีค่าอะไรเลยจะเหลือแค่หัวกับท้ายครับหัวก็คือยี่สิบท้ายตรงนี้คือห้าบวกกันเนาะเพราะว่าเครื่องหมายเชื่อมตรงนี้เครื่องหมายเชื่อมนี้มันคือเครื่องหมายบวกก็บวกกันปกติไปก็ เลยตอบยี่สิบห้านะครับ ตรงๆเลย ส่วนใครที่กำลังมองหาที่ติวอยากได้ข้อสอบที่มันลึกกว่านี้หรือว่าเตรียมตัวสอบ Gifted นะครับ อี พี อ่าโปรแกรมพิเศษต่างๆทั้งโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหอวัง Gifted นะครับแล้วก็บดินทร์เดชาโรงเรียนชั้นนำต่างๆเหล่านี้ครูมีคลังข้อสอบเยอะเลยก็กดติดตามไว้ได้หรือทักมาคุยหลังบ้านได้เลยว่าอยากจะติวอยากจะเรียนอะไรที่มันเข้มข้นกว่านั้นครูมีคอร์สสำหรับป ห้า ป หก นะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบก็สามารถทักมาที่ ไลน์ โอ เอ ได้หรืออยากจะถามการบ้านทั่วๆไปหรือมีแนวข้อสอบอยากจะให้ครูช่วยเฉลยเนี่ยก็ยินดีนะครับทักมาได้เลย